สวัสดีค่ะ โอ้ยวันนี้เห็นไหมได้ลูกมาใหม่ นี่ได้ลูกมาใหม่ เขาเรียกว่าเดลซี่ ยา มันจะได้สักกี่วันหนูก็ไม่รู้ค่ะหนูก็ไม่รู้ได้สักกี่วัน หนูจะเห่อสักกี่วันนะคะแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่า อะไรวะ อุดม เงินนะ น้องดาบอกว่าแม่ซื้ออะไรก็ที่มันเป็นมีชื่อเป็นมงคลหน่อยว่ะอันนี้ก็เด็กอุดมเงินหนูก็เลยแบบเนี่ยอุดมเงินนะคะ นี่ค่ะ ถ้าหนูจะมีที่ขายดอกไม้อยู่ใกล้ๆบ้านนิดเดียวหนูได้ชมทุกวันหนูก็เลยไม่จำเป็นต้องเอามาไว้ที่บ้านหนูคิดแบบนี้หนูเห็นทุกวันแต่อันนี้หนูก็นะ เผื่อว่าความรู้สึกอะไรมันจะดีๆขึ้นนะโควิด-19 หนูก็เลย เดินผ่านเมื่อเช้าก็เลย เอามานะนี่แล้วกะว่าเดี๋ยวหนูจะค่อยๆนะบันไดหนูมีกี่ขั้นนะหนูจะเอาสัตว์วางเรียง ไว้มาชมนะคะว่าจะอยู่ได้กี่วันแล้วหนูจะ พามา รดน้ำต้นไม้ทุกวันนะ อาจจะเป็นกิจกรรมสำหรับคนในวัยพวกนี้ก็ได้นะไว้มาดูด้วยกันนะทุกวันทุกวันนะคะสำหรับวันนี้นะจะไปนอนแล้วอาบน้ำนอนแล้วค่ะอันนี้ ปิดร้านมาก็สักพักแหละแต่ไม่รู้จะทำอะไรก็เลย หา ดีกว่ากลับมาแล้วนอนเนาะใช่ไหมโอเคนะบ๊ายบายวันนี้ Good night นะคะสวัสดีค่ะ